สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลสมัครนักเรียนชั้นม หนึ่ง และก็ม สี่ ของโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุงนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ว่าใช้ระบบออนไลน์ ก็เนื่องจากปัญหาโควิดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการสอนการสมัครนักเรียนม หนึ่ง และม สี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการสมัครนะครับ มีนักเรียนสอบถามครูมามากมายนะครับ ครูก็เลยทำคลิปสอนนักเรียน เราสามารถเข้าได้หลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งก็คือเข้าเว็บ เอ็น เค พี อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งเป็นเว็บโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุงเองนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับหรือสองนะครับ มาเข้าที่ Facebook นะครับ เพจประชาสัมพันธ์โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อันที่สามนะครับ หรือจะเข้ามาที่แนะแนวโรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุง ซึ่งครูก็ได้แชร์มาแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆนะครับ ที่ทางแนะแนวได้แชร์เอาไว้นะครับโอเคครับ มาดูกัน ในส่วนของหน้าเว็บการรับสมัครนะครับ ก็ขณะนี้ได้สามารถลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนที่สมัครในช่วง เก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับ จนถึง เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนี้ครับ ก็คือวันที่สาม ลงทะเบียนมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะครับ เว็บล่มนะครับ คุณครูเข้าไป ก็กดเข้าไปก็เด้งกลับมาหน้าของเว็บไซต์โรงเรียนนะครับก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องอ่านรายละเอียดก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็โรงเรียนเหนือคลองประชาบำรุงนะครับ มีทั้งหมด สิบ ห้องนะครับ ห้องทั่วไปมี เก้า ห้องรับ สามร้อยหกสิบ คน ห้อง เอ เอส นะครับ ซึ่งเป็นห้องเรียนพิเศษนะครับ ที่เน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษรับ หนึ่ง ห้องนะครับ ตอนนี้เหลือ หก คน แล้วก็การคัดเลือกนะครับ มี สอง กรณี กรณีที่หนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนไม่เต็มก็จะเรียงตามผล โอเน็ต นะครับ แต่กรณีที่สอง ถ้านักเรียนเกินจำนวนที่ตั้งไว้นะครับ ก็จะต้องมีการสอบของนักเรียนชั้นม หนึ่ง จะสอบกันในวันที่ สามสิบ พฤษภา ในวันนั้นนักเรียนจะต้องเอาเอกสารมาด้วยนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบบพหนึ่ง ก็คือใบจบนะครับ สาม ใบแสดงคะแนน โอเน็ต ก็สำหรับนักเรียนม หนึ่ง ก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ ในการสมัคร ก็ อ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกันกับข้างหน้า ก็กดเข้าไปนะครับ กรอกข้อมูล ให้เรียบร้อยนะครับ ของม สี่ อ่ะอีกนิดนึงนะครับ ถ้านักเรียนสมัครแล้วนะครับ รายชื่อน่าจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ต่อไปของม สี่ นะครับ ม สี่ จะมีทั้งหมด สี่ แผนการเรียนนะครับ โดยแผนที่หนึ่งวิทย์คณิตนะครับ รับ แปดสิบ คน โควต้านะครับ สิบเก้า คนนี้ที่มีอยู่ก่อนนะครับ รับเพิ่มอีก หกสิบเอ็ด คน แผนคณิตอังกฤษนะครับ มี สอง ห้อง รับ แปดสิบ คน เหลืออีก ห้าสิบเก้า คน ไทยสังคม แล้วก็ ภาษาจีนนะครับ ก็ลองดูจำนวนเองนะครับ นักเรียนพิจารณาเองว่าจะเลือกแผนการเรียนไหน ก็มี สอง กรณีเหมือนกันครับ ในกรณีนักเรียนไม่เต็ม ก็จะจัดห้องตามคะแนน โอเน็ต แต่ในกรณีที่นักเรียนเต็ม ก็จะต้องมีการสอบ ซึ่งการสอบของม สี่ จะเป็นการ สอบในวันที่ สามสิบเอ็ด อันนี้อ่านดีๆนะครับ ให้นักเรียนที่ลงทะเบียนสมัครเรียนม สี่ มาที่โรงเรียนทั้งสองกรณี โดยติดตามข่าวสารการ โดยติดตาม โดยติดตามข่าวสารอีกครั้งหนึ่งว่ากรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองจากเว็บไซต์นะครับ ซึ่งวันที่มานะครับ นักเรียนก็จะต้องเอาเอกสาร บัตรประจำตัวประชาชน ใบบพหนึ่ง ใบจบ ใบแสดงผล โอเน็ต นะครับ สำหรับนักเรียนโควต้า แผนการเรียนที่ไม่ต้องลงทะเบียน ให้มารายงานตัว พร้อมรับเอกสารในข้อที่สาม อันนี้นะครับ และสามารถรับเอกสารต่างๆได้ที่ห้องวิชาการในวันที่ สามสิบเอ็ด ก็แยกเป็นแบบนี้นะครับ นักเรียนที่ได้โควต้าแล้วนะครับ ยกเว้นสายวิทย์ก็ต้องมาเหมือนกันนะครับ ก็คือมารับเอกสารในวันที่ สามสิบเอ็ด แต่นักเรียนสายวิทย์ ต้องมาแน่นอนนะครับ อาจจะมีการสอบ หรือไม่สอบก็ก็แล้วแต่นะครับ อีกกรณีหนึ่ง อันนี้นะครับ ก็ กดสมัครของม สี่ ก็กรอกข้อมูล ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ สาม หน้านะครับ กรอกไป ยกตัวอย่างนะครับ กดตัดไปนะครับ ก็กรอกบ้านเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นข้อมูลที่คุณครูกรอก ไม่ถูกต้องนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับ ให้ทำเพื่อให้นักเรียนดู อันนี้นะครับที่มีไม่เหมือนกันระหว่างม หนึ่ง กับม สี่ นะครับ ม สี่ จะมีการเลือกแผนการเรียนโดยอันดับหนึ่งคือแผนการเรียนที่นักเรียนอยากเรียนที่สุด อันดับสองก็คือในกรณีที่แผนการเรียนที่หนึ่งนะครับไม่ได้คะแนนไม่ถึงหรืออาจจะมีคนสมัครเกิน ก็จะมาโรงเรียนก็จะมาพิจารณาใน แผนการเรียนที่สองที่นักเรียนเลือกนะครับ มีแต่มีบางคนเลือกเหมือนกัน อันนี้ครูก็ไม่รู้นะครับ พอกดส่ง ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ รับสมัครนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อันนี้มือใครนะครับไปหากันเอาเอง ก็สำหรับม สี่ นะครับ ตอนนี้มีรายชื่อมาแล้วนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มีใครบ้างนะครับ ใครที่ยังไม่มีรายชื่อนะครับ กรุณา สมัครใหม่ หรือรอสักระยะหนึ่งนะครับ หรือคนที่มีรายชื่อแล้วนะครับ นักเรียนก็ต้องดูว่ารายชื่อของโรงเรียนถูกต้องไหมรหัสประจำตัวประชาชน โรงเรียน แผนการเรียนที่นักเรียนเลือก เพื่อประโยชน์แก่นักเรียนนะครับ อันนี้ นี่นะครับยอด ตอนนี้มีนักเรียนชายสมัคร สี่สิบสาม คน นักเรียนหญิง เจ็ดสิบเอ็ด รวม หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ก็แผนการเรียนนะครับที่นักเรียนสมัคร อันนี้นะครับ หากโรงเรียนเหนือคลองตรวจสอบพบว่าคุณสมบัตินักเรียนไม่ครบถ้วน อย่างเช่นคนที่ไม่จบม สาม หรือคนที่ไม่จบป หก นะครับ โรงเรียนก็จะตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขั้นตอนการสมัคร ก็ขอให้นักเรียนได้แผนการเรียนที่ตั้งใจเอาไว้นะครับผม ขอบคุณครับ